เป็นกิโลที่ช่อใหญ่พี่น้องเบิ่ง
Den er stor.
ปาด
The King!
เย้
The King!
เออเราเราดีใจแล้ว เราตกได้
อยากยังเขาจังบ่ได้มาถาม
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พามาปิกนิกกินข้าวปลาข้างสาปลาเด้อ
Vi er vigtig halv pris, ja.
พุ่นเบิ่งเบิ่ง แม่ครัว
Okay, så det
กำลังตำบักหุง
mening. Fordi normalt det koster hundrede og halvfems.
แม่ครัวกำลังตำบักหุง
Det må være.
บรรยากาศดีดีพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆสาเด้อบักลาขึ้นอาหารเต็มปาก นี่บรรยากาศรอบๆสาเด้อพี่
Skal tage med hjem, eller om fang.
อันนี้เป็นสาปลาเขาเลี้ยงมันบ่พี่จอย
Tager mig hjem på samme tid.
Ja, ikke godt, men
เขาปลาปล่อยเขาบ่ได้เลี้ยง
อ๋อปลาปล่อย
ปลามาปล่อย
อ๋อเขาซื้อปลามาปล่อย แล้วเฮาก็มาตกแต่ว่าเฮาต้องเสียเงินตกเนาะ
เอาสันซื้อแตะบัตร
บัตรเขา
Hva?
จ้ะเพิ่นกำลังตำบักหุ่งสิกินข้าวกันจ้ะ
Har du badebukser på, hva'?
เอาเลยลูก
Jeg har faktisk underbukser på.
ลงเลย แล้วเต้สิมาย่ามใดเต้
Lige om
René og Henrik, hva'?
halvtreds timer.
Du skal bare gå over helt lige.
Skal du bare gå op til dem เนี่ย
Øh, den der røde på. Røde hest på.
Hvor er
มาเด้อบัดนี้พี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
Den er
แม่ครัวตำบักหุ่งแล้วเรียบร้อย มามาเจมา นี่แพทเฮ็ดลาบมาพร้อม
สวย
ลาบแล้วก็อ้อมกับปู นี่อ้อมกับปู
เปิดยังไงนี่
เฮ้ย
น้ำเปล่า
เขาอันนี้โอ้เขาอ่อนบ่
เขาเขาไม่
อืม
นายเอ็นเหรอครับ
Tang her.
แช่แข็งสีเลยนะ
ข้ามมาสปีสอะ
ก็แช่แข็งสีเลยนะน้ำนะ
เออห่อนดากแล้วเรานั่งกินแล้วเรานั่งบ่ได้พี่น้องเรายืนกิน
บ่แม่นการนั่งกินมันกินเล่นหน่อย
Skål, alle sammen.
ก้นลูกข้ามบอล
กวนตีนนะ
บ่เห็นกินเลย
พาสปอร์ตอะ
Pas på dig.
หมุนเขามาไก่
Er det dit glas her, hva'?
Ja. นะก้น
Godt.
ไปกินของใจกันเมื่อคืน
แม่มันนี่
กินกินบักละบอกไปทั่วถีบอย่าไปเสือฮัลโหล
Jeg kan ikke se.
เสียงว่ากินพิซซ่าเด้อเนาะ
Rødhætte.
Det er hin derovre, hin
มาบักลามากินข้าว
เขามา
Hvorfor skulle det være bedre der?
เต้มากินข้าวเต้ลูก
Hvorfor skulle det være bedre der?
Det ved jeg ikke, fordi han ikke fanger her i hvert fald ikke.
มันมันรู้มากินข้าวน้ำมูล น่ะ
Han har telt til.
มากินข้าวแล้วลูก
Hvad?
Han har telt
ไม่อยากกินข้าว
fisk.
Okay.
แบบนึงครับ
แต่ให้เกี่ยวตายไอ้นะนี่
Er det ligesom tallerkenen det her, hva'?
กูไม่มีนิ้วนี่แหละ
Ja.
Tak. Giver du noget til mig, hva'?
Det er meget stærkt, vil du have, hva'?
Ja,
Lidt, ja.
ingen problem.
เน่าแล้ว
Mm-hmm.
นานะจะปลาเนี่ย
เดี๋ยว มีกินละซีหนาหน่อยอันดักคำ
Ja, når de har fanget fisk.
น่ะอย่าหา
ไปช่วย
วิกลินนะดูฮะดูฟังกันอ่ะ
เนี่ยคุณครู
คือบ่ซิม
Men jeg venter lige til sidste øjeblik, for det skal være frisk, når man fa- fanger den, ikke også?
Om i
แล้วที่แกก็ forstår.
Ja.
Har du din øl, hva'?
Nej, jeg drikker blå saftevand.
เอาที่อะไรวะ
รสซับตอนนั้น
Ja.
ร้านสีเหือก
ระวังเหยียบเลย
Mm.
ว่าไอ้แม่มัน
ลูกสาวแพทย์เพิ่นบ่ได้มานำพี่น้องที่แหลกเพิ่นว่าสิมาบัดทีนี้บ่ได้มานำแม่
โอ้โห
Vi har også is der.
Isterninger, hva'?
Mm.
มองหันอ่ะ
Er det mit glas eller dit glas, hva'?
Det er mit.
Ja.
Pas på, når
เกือบหัวแล้ว
Ja, ja.
Bare detซื้อder.
Mm.
อืม
ตรงกลางก็ข้านได้หรอ
อืมติดเข่า
นั่งหันเพิ่นสิได้เห็น
ตอนนี้เขามันเหนียวแห้ง
มาเต้มากินข้าวลูก
Skal vi, skal vi have en
เรียก
powerbank, hva'?
ต้องเรียกเต้เอ็กซ์ไฟ
อืม
เหนียวเห็นเนาะหวานเนาะ
หืม
ซื้อเพิ่น
ใส่ปะเนาะ
จำนะคำสุดท้ายครับ
ข้าวเหนียวโจ๊กเอาลูก
Har du orm på, så?
เอา ถ้วยหน่อยมาดูเบิ่ง
Har du en orm på? Nej.
โอ้ยแสบค่ะพี่น้องเอ้ยกินข้าวปลา
เอามันกระโดดครับ
ความจริงมากันหลายคนเพิ่นพากันตกปลาอยู่พุ่นพาลูกพาหลานมากินข้าวปลาแซ่บบ่บุ
ใครไม่กล้ามตัวนี้
แบบเนาะ
มี
ตาไปให้น้องกินอยู่
เนี่ยก็แรงให้ชีวิตจะกินแบบนี้
อีหลีบ่เนี่ยเขาเอิ้นออมอีปูใส่ผักชีใส่
ไม่เห็นมีปูเลย
น้ำมัน
อืม
ก็เหมือนกับมันปูเลยลูกเอ้ย
อืม
ตำปลาน้ำบ่
ดีนะ อันนี้ไม่เผ็ดไม่กินได้
ตามคำขอเนาะ
ใช่ก่อน
คันเพื่อที่ย่างไปทางคุณได้อท่านั่น
ฮะ
เอานี่ไปฝากฝรั่งทางคุณนั่น
อืม
ไม่ไม่เพิ่ม
มันก็ไม่เปื่อยนะพี่
พักกันกินก่อนลูกกินก่อน
เอา
ไอ้กินมาจากบ้าน
เอาชีพไปเขาน
อืม
ไม่เปื่อย
เอาจานไงนะมาให้ใส่ใส่เข้าไป
เนี่ย
ำพี่ก็ตำหมูหุ้ง
อืม
เอาไว้นั่นละแล้วจะจกออกมา
มีสองถุง
ไว้จะดม
ก็ลืมเนาะ
นั่งกินไหม
เมื่อวานพาพี่น้องเที่ยวทะเลมื้อนี้พามาเที่ยวสาป่าเด้อพี่น้อง
เอาอะมานั่งแม่เต้มานั่งลูก
เซดเนอร์แดง
บอกเขาสิว่ายืนกินขึ้นแม่จอยมันจังได้กินหลาย
ลมมันเย็นเขาว่านะ
บ้าท่าเกิด
ห่อนวะ
ไม่ใช่เรื่องมากนะ
มันมีหิมะเลย
ปีแล้วเราบ่มี
พี่น้องจอยเห็นสอมอยู่สอมไปใส่
โอ้
อยู่ในถุง
ขอกินข้าวเหนียวไว้มันติดมือ
สวยใช่ไหม
กินอันนี้ซะกัน
กินอันนี้อะ
ไม่ไอ้ดำมันกัด
ไอ้ดำกัดใช่ไหมโอเค
ไอ้ขาวไม่กัดอะ
กินข้าวยังไง
โกเด้นไปใส่ละ
โกเด้งนั่นเด็
โกเด้นตัวนึงอันนั้นลาบปลาดออันนั้นรอดไปเด้อ
พ่อใหญ่นั่นแล้วว่าเดี๋ยวเราสิกลับมากลับมาพอดีเจ้าบ่ได้กิน
ต้มนี่
พ่อยัง
แล้วเจ้าสิกิน
เราไปถ่ายวิดีโอ
ฟอส
เราไปอันนี้เราเป็น
โอ้
ไปตากล้อง
ตากล้อง
ถ่ายรูปไปเก็บภาพ
เอาแคบหมูมาเนี่ยการ
แต่มา
Det er solbær, eller hvad?
แคบหมูมา เอาเด็กน้อยมันไป
ยายยายล้นจอย
Ah, okay.
แฟนแม่แล้วถามมา
ไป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 
แว่นตาเธอบ่บ่แว่นตาแพทย์อยู่ในรถแพทย์รถแพทย์จอดอยู่เฮือนเอื้อยเพิ่นพุ่นมื้อวานนี่พาพี่น้องย่างอันทะเลย่างไอ้ไปสุดเขตเดนมาร์กกับบ่ได้ใส่แว่นตายีตาอยู่เบิ่น
ไปและบ่
อืม
จะไอไปบ่
พากันไปตกอัน
ไอไปคนเดียว
เด็กหน่อยน้ำจังปลาก็ปล่อยปลาปล่อยลงหมูสับ
เขาเจ้าไปกินนะเขาเจ้ากินเบียร์ญี่ปุ่นนะ
มองหน่อย
อยู่ข้างอันเข้าเจ้าตกนั่นมันจะมีบ่อเล็กหน่อย
มีมีบอได้หน่อย
บ่เล็กหน่อยก็บ่ผู้ใหญ่
ไปแต่โดดตีโป่งดิ้งอย่าง
บ่อเล็กหน่อยกับบ่อผู้ใหญ่
แจ๊คค่ะแม่
อ่าเราก็สิบสามถ้าเราไปสามไป
ใส่ว่าไอ้ไอ้ที่มันอยู่หม่องใด
ยังออกไม่ต้องพุ่น
อืม
อ๋อเตะอยู่บุรีรัมย์บุรีรัมย์เปิด
Ja, så vi skal hjem. Tager en time, han, jeg har snakket med ham der.
กระเทียมที่ไอ้แพทเก็บมาให้แพทพี่กินเมื่อหลัก
นี่เดี๋ยวกินเข้าไป
Fiskemanden.
แล้วสิไปเก็บใหม่
ผัวก็บอกว่าน้ำผัวเหม็นเพราะว่าผัวก็กินคือกัน รับกันบ่ได้
แจ็คอยู่ใส่ละสูนอนนี่
อืมเด้อ
ขออนุญาตมันไปเกี่ยวเบ็ดเข้าเจ้า
พอดีหาให้
ก็บ่อดตาย
Har han fanget, har han fisk nu, hva'?
บ่อด
เพราะหยัง
เราสิเปิดขวด
มันสิเขาเบาตาเพื่อนนั่นแหละ
เมพอสนั่นนะ
Har du et glas?
ไอ้เอ้ยบอลเอ้ย
แม่หาดูแลสมา
แม่หาดูแก๊สมันมา Jeg har faktisk fire af den der.
Nå, hvorhen?
Jeg tror, det er
เห็นดีบ่เอาแก้วมา
Det er mærkelig smag.
เอาแต่แก้ว
Spritzer, det er ligesom øl
ไอดีเอ็กแด้คิกแด้บอล
med sodavand.
Der, der er noget her. Ikke noget.
ก็มีแล้วลูกว่า
Så vi har sådan
Appelsin, den her.
ผู้บ่าวซึมเลยเมียนางอัน
Ikke mere.
ผัวเมียเมียเขา
Nej, uden baller.
โอแม่นเมียนี่
อืม
อืมคนนี้เมียนอยู่คนน่ะเหรอ
ผู้บ่าวนางหันหลังเลยเพราะว่าผัวเขาคุ้มเมียเขา
เนี่ยเมียเขาได้การข้อเขาเมาหมด
<laughs> พาโซเกตเก้ากับมือดีขึ้นดีถาม ทีแรกถ้ามีคนมาให้เงินเธอหลายๆล้านเธอสิไปกับเขาอยู่
ไป
ข่อยก็เลยบอกว่าฉันบ่ไปดอกฉันก็มีสามีแล้ว
ในใจคิดในใจกูไป
ใจเย็นไว้เพื่อนใจเย็นไว้
พี่น้องเห็นปลาบ่ปลากำลังสิมากินเบ็ด
พี่น้อง
เอิ้นพี่น้องเบิ่งปลาเห็นบ่น่ะสีส้มพี่จอยปลาแบบนี้มันแม่นแบบที่ที่อยู่เฮือนเจ้าบ่
มันมันสีค่ะค่ะ
เนี่ยสีส้มเหมือนกันเลย
กินได้ค่ะ
อันเพื่อนปลาสีดำ
มันสิบ่มากิน
อันนี้ปลานี่กินได้
มันเป็นมันเห็นคน
อืม เห็นคนเลยไม่กล้าเข้ามาเลย
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
เออวางไว้ก่อนลูก อ่ะสีส้มนะพี่น้องเห็นบ่จ๊ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วบอลละแว่บอลที่สตีเหรอสามหนุ่มสามมุมเพิ่นคุยกัน บักละ
ก็บอกว่ายังก็อยู่เมืองไทยพอๆกันเนาะพอกัน
เออมาพอกันอยู่พี่
อุ้ยแม่หนูเจออะไรอันนี่แล้ว
เจอที่ไหน
บุรีรัมย์
โอ้ยมั่วแล้ว
มันใกล้
มาละพี่น้องเขาเจ้าไปตกปลากันมา โอ้ย หัวผู้ใดเนาะ <laughs> ว้าวแคมปัสตัว
ซูเปอร์โทมัส
Super, Thomas.
สเก็ตฟังดูโนสเก็ต
Nej, jeg har ikke min fiskestang med.
ไอ้อ๋อเบิ่งพ่อใหญ่หัวหยองแพทเดอร์พี่น้องเอ้ย
มันยังหัวหยอง
อืม
แหลกคิวคอ
แผนกหิวของ
Der nu.
นี่ละอันนี่ละชมรมคนตกปลาเพิ่นจ้ะพี่น้อง
Ja, de andre, de kan ikke. De kan ikke finde ud af det.
De kan jeg godt sige det.
De ved ikke, hvordan man gør.
Nej.
บรรยากาศรอบๆแพทบ่ได้พาพี่น้องย่างไปทัวร์ด้วยจ้ะแต่ว่าย่างไปหอดพุ่นแหละ
Hallo.
Hallo, mand.
Hvad har du med? Hvad er det, du har med i dag?
เขาเจ้าได้ปลาตัวหนึ่งอยู่ตัวละพี่น้อง
Du har kun min sådan med.
Var det ikke nok?
ให้เบิ่งปลา
Du har
Du har da kun René med.
Du har
ปลาลักนั่นล่ะพี่น้องไอ้
Det har jeg ikke. Det sagde René.
เอะอดีสเก็ตแวะสเก็ตแวะเฮลเดน
Han, det sagde han. Han havde med.
Hvad?
อดีเอ็กลัก
Nej, han sagde,
นายอ๋อบ่นึก
de andre skal have fælles.
แพทนึกว่าเป็นปลาปลาแซลมอนบ่แม่นเด้อจ้ะนี่พี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่งนี่ นี่ล่ะตัวแรกของมื้อนี้
นั่นนั่นได้แล้วนั่นให้มัน
ใส่ละเอ้าเอ้าตัวหนึงพี่น้องโอ้ยนี่นี่แล้วตกตกปลาแล้วอีกตัวหนึงตกปลา
Det er da sådan en tiger en, er det ikke?
เฮ้ยลุยวะเออเอาโซ่โซ่เล่นนี่เอาโซ่โซ่เนี่ย
Oh my god.
เออ ตัวไหน น้อยหนึ่งไปตาอย่างหัว
Skal have billeder. Og så lagt den på Facebook.
แจ็ค
Yeah.
Nej, det er en tiger.
Ja. Tigerrej.
Sådan,
หมากับมานำเด้อพี่น้อง
Må vi lige få et billede?
Hvad griner jeg?
Hold da kæft, man. Skal du med mega klister?
เออเออเออ
โดนเยียวยาแล้วนั่น
โอ้สิโอ้สิแด่แด่ฟิสแด่
Det er guldøje.
Nå, men jeg har fanget. Hvem har fanget mere?
Nej, jeg har fanget det største.
Skat. Skat.
แด่ดินโคลนสเก็ตกับคานแน่พุ่นสเก็ตสเก็ตอยู่นั่น
แม่นยัง
ปลาสิมากินอันเบ็ดอีกแล้วพี่น้องนั่นน่ะนะสีสมๆอยู่นั่นเห็นบ่พ่อใหญ่นั้นเราสิได้ปลาอีกแล้ว
Hvad sker der her, mand?
Ja, hvad helvede er det?
Tag det lort.
โอ้ยปลาแลนหนี้จากเบ็ด
Nå, den fuld efter, efter den der guldøje der.
Øj, prøv lige at se den, de har der. Det er en tiger.
En tiger.
En tiger.
นั่นเราได้อีกแล้วเราคือแม่นแท้ฮึเราแม่นแม่นนั่นนั่นเบิ่งเบิ่งจ้ะเห็นบ่
เอาเน็ตไปแม่แพท
เอาเน็ตมาให้เราเจ้เอาเน็ตมา
Bare kigger.
ว้าวแคมปัสตัวออสเดนแดวะนั่นเจ้ฝุ่นฝุ่นแล่นไปฝุ่นละฝุ่นน่ะเห็นบ่เออพ่อใหญ่นี่เรามือแม่นเรามือหมานอีหลีว่ะ
น้อยหนึ่งบาทนี่
เออตัวใหญ่พร้อม
แจ็คต๊อกแจ็คแจ็ค
ช็อตเด็ดพี่น้องช็อตเด็ดจ้ะเบิ่งติล่ะนั่นนั่นฝุ่นดินตามตามอยู่
นายแจ็คนาย
Yes, satan nemlig lige tage.
<laughs> โอ้ยพี่น้องไอ้ตัวบักใหญ่หนึ่งปาด
Sådan. Åh,
ปาดปาด
Jeg kasser.
ถ่ายรูป
ปาดคือใหญ่แต่ต้นนี้หังใหญ่พี่น้องเอ้ยต้นนี้ต้นบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะโอ้ยเมียเราดีใจตายเลยเมียเราบ่ได้มานำ
ให้เราออกจากรูปกันไปด้วย
อืมของตัวบักใหญ่ตัวบักยาวสุดยอดเลย
Og to og en halv vil jeg skyde på.
ประมาณเกือบสามโลแล้ววะมีหอดหมูอันกระดูกหมูมาปิ้งย่างเด้อพี่น้องเอ้ย
Nej, jeg siger bare, når vi så vi er kørt.
Fortsæt.
น้องย่างแล้วมันจะแซ่บบ่
มันหัวแล้วมากาดเนี่ยหัว มันได้ยินนะ
พระเจ้าพระกันหัวเราบอกแพทย์บอกภาษาไทยกัน
มึงหัวไปมึงหูเรื่องแล้วบักกาดเนี่ย
Vi bagtaler om olie.
ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้ว แมนบ่บุนี่
Henrik Thor.
ใส่ละละว่าใหญ่ๆตัวตัวละวะโอ้นั่นน่ะแม่นอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะได้อีกแล้วพุ่นทั้งหมาทั้งคนบัดนี้อุ้ยใหญ่ๆพี่น้องใหญ่อยู่พุ่น
Tag den nu.
ปาดนี่ก็ใหญ่โอ้อย่าชอบเฟียกิโลโอ้ว้าว fem kilo ปาดพี่น้อง
Ah.
Fem kilo ที่ช่อใหญ่พี่น้องเบิ่งปาด
Den er The King.
เย้
The King.
เออเราเราดีใจแล้วเราตกได้
Jeg giver forresten godt alligevel nu.
ปาดพี่น้องใหญ่อีหลีต้นนี้ใหญ่แห้ง
Ui.
อุ้ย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 
Den skal jeg selv have lov at slå ihjel.
เย้
Den får satan en.
Jeg fangede en gang, jeg ikke troede, det var så store. De er faktisk nok noget større, end jeg egentlig har.
เอาถือโซ่โซ่วิส
Jeg regner med, det er mange
ปาดพี่น้อง
Yes.
โอนปาดตัวบักใหญ่หนึ่ง
Jeg synes bare, man hører det engang.
ใหญ่แห้งใหญ่
The King can.
โอ้นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งนี่อีกเตาหนึ่งเตาสองได้นี่ก็แสบค่ะ
โอ้ย
เบิ่งตรงๆบ่ได้ก็สิตีแถว
เอ อเบิ่งตรงบ่ได้ ตั้งใจแว่นดำเสียง
ผู้ผู้บ่าวยิ้มเห็นเท้าทายก็ได้พี่น้องจ้องก็ได้พี่น้องเอ้ย
กูได้
ฝรั่งก็มีความสุขกันเด้อพี่น้องนั่งตาแดดกินข้าวกินเบียร์
Du er nødt til
ตกปลาแล้ว
at spille Tejer, fordi
กับข้าวก็กินคือหมู่เฮานี่ล่ะ
Yeah. Yeah บีบมาเอาโหลดเอาโหลดตุกไข่ที่ไปนะมื้อนี้
อันเมียคนมาถ่ายโดนเด้อพี่น้องเพิ่นเป็นผู้ดูแลอันดูแลซานี่ล่ะ อืมนั่นน่ะเห็นบ่โดนน่ะพี่น้องเห็นบ่บูแพทแนมบ่เห็น มันแดดเนาะ
มื้อนี้คือมวนแต่บักแจ
ใหญ่อีหลีตัวนี้หาโลละเนาะ
อืมหาแล้วตัวบักไงหนึงนะ
คลิปนี้ก็มาฝากพี่น้องซ้ำนี่ละจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนติดตาม สวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ